เราจะต้องอัปเดตข่าวของคุณบอยถกลเกียรตินี่คือก่อนหน้านี้ตอนแรกเลยเนี่ยมีการเปิดเผยออกมาว่าฟ้าจรดทรายเนี่ยนะคะจะกลับมาทำเป็น
ค่ะ
The Musical อีกหนึ่งครั้ง คือพระเอกเนี่ยจะเป็นหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะนี่ตอนแรกภาพออกมาแค่นี้เลยแล้วให้เดาว่าพระเอกคือใคร
แต่ว่าชัดเจนเหมือนกันนะ คือพอ
ชัดเจน
เห็นคิ้วอ่ะก็เป็นเอกลักษณ์ของคุณณเดชน์แต่ว่าหลายๆคนก็
ค่ะ
จะมาจริงเหรอ
นะคะแต่พอเปิดโผล่มาว่าเป็นณเดชน์เนี่ยเราทุกคนก็แบบดีใจมากๆละว่าเฮ้ยเราจะได้เห็นณเดชน์ในอีกเวนึงงานนี้นะคะหลังจากนั้นก็มีกระแสออกมาเรื่อยๆจนมีการเปิดเผยนางเอกนี่ไง
อืม นางเอก อืม
เป็นคุณแก้มกุลกรพัฒน์นั่นเองนะคะก็เคยฝากผลงานการเป็นแบบมิวสิคลมาหลายๆเรื่องแล้วใช่ก็คือเรื่องพลังเสียงเราแบบไม่อันนี้อยู่แล้วคือดีมากๆเลยเก่งมากๆเลยแต่มีชาวเน็ตตั้งคำถามว่าเอ๊ะเหมาะสมหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆนางเอกของเรื่องเนี่ยอาจจะต้องมีเชื้อสายที่เป็นแขกนิดนึงเป็นอินเดียนิดนึง
พิศวาส อืม ไม่ถามถึงเออ อ่า
ด้วยรูปร่างหน้าตาอาจจะไม่เหมาะงานนี้นะคะคุณบอยเขาก็เลยต้องรีบออกมาชี้แจงเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเขาน้อมรับเนอะทุกกระแสเลยไม่ว่าจะเป็นกระแสที่ดีหรือว่าไม่ดีเขาบอกว่าจริงๆก็คือไม่ได้ห่วงหรอกเรื่องตัวนักแสดงเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีศาสตร์ที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะก็เข้าใจแล้วตอนนี้เรื่องแบบความชอบความไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
โดยคุณบอยก็บอกว่าดีใจมากๆเลยเพราะว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ร่วมงานกับคุณณเดชน์ด้วยแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีการซ้อมเพลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วไงก็อยากให้รอติดตามค่ะ
ณเดชน์เองพอรู้ว่าเป็นแก้ม ดีใจมาก ดีใจมากบอกว่า ผมดีใจที่ผมจะได้เล่น ละครเวทีกับคนเก่งๆกับนางเอก ละครเวทีที่เคยไปเล่นในต่างประเทศมาแล้วแน่นอนถ้าฟ้าจรดทรายถ้าผมจะทำละครทีวีฟ้าจรดทราย คงไม่ใช่ cast นี้มั้งเพราะฉะนั้นมันคนละศาสตร์กันนะครับถ้าทำฟ้าจรดทรายเป็นภาพยนตร์ก็คงไม่ใช่ cast นี้อีกเหมือนกันมันคนละศาสตร์กันทั้งสิ้นอย่างที่บอกครับแต่ละศาสตร์ <coughs> มันมี requirement มันมีความต้องการและมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปคือต้องบอกว่า ไม่ห่วงทั้ง5คนนี้ ไม่ห่วงเลยผมคิดว่ามันจะเป็นการทำงานที่สนุกมากๆแล้วก็เราจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ร่วมงานกับณเดชน์โอเคเป็นครั้งแรกของณเดชน์ที่จะได้ร่วมงานกับผมและเป็นครั้งแรกของณเดชน์ที่จะได้ร่วมงานกับละครเวที